สวัสดีครับผมนัทนะครับรับบทเป็นจุนนั่นเองครับผม
สวัสดีครับผมนะครับรับบทเป็นดิเลนครับ สวัสดีครับวิลเลียมครับรับบทเป็นเทมครับ สวัสดีครับเอสครับรับบทเป็นโป้ครับ
สวัสดีครับเลโก้ครับรับบทแนนโลครับ
สวัสดีครับผมตุ้ยรับบทเป็นเปเปอร์ครับผม
แค่ห่างแค่เธอนิดเดียวก็จะตายแล้ว แค่ห่างแค่เธอแป๊บเดียวฉันก็ทนไม่ไหว ช่วยอยู่ตรงนี้นานๆได้ไหม ไม่มีพีเอสไม่ได้จริงๆ My heart skip a beat, my heart skip a beat.
มันจำไม่ได้บอกคุณไหมแต่ว่าแม่ผมชอบคุณมากเลยนะ บอกพี่เอสร้องเพลงเสียงน่ารักจังเลยนะ
แล้วผมเคยบอกคุณยังว่าแม่ผมก็ชอบคุณ
เออดีเหมือนกัน แล้วสองคนชอบกันไหม
เอ้ยอันนี้คำถามนี้ไหม
อะไรนะ
ผมได้ยินคำ
คำถามแม่ผมได้ยินจริงๆ
อ๋อจริงเหรอ นึกว่าอยากรู้อะไร
สิ่งที่มหาเธอจนมันเสียปากกามาเป็นมาบูเอแต่ยังมีคำถามที่คำตอบมันคืออะไรมารู้ จีบได้ไหมชอบเธอได้หรือเปล่าอย่างนี้มีใครใช่เปล่าจะทำให้ใจหยุดหายใจ Baby จีบได้ไหม ได้หรือเปล่า อนุญาตใช่หรือเปล่า อยากจีบเธอเดี๋ยวนี้เดี๋ยวขยายไป นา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  นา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  นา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 